ขายอาคารพาณิชย์ สี่ ชั้น ซอยหมู่บ้านทิพวัล ตึกอยู่ริมถนนหน้าหมู่บ้าน ทำเลค้าขาย ขนาดที่ดิน สิบห้าจุดห้า ตารางวา ทำเลอยู่หน้าหมู่บ้านทิพวัล ระยะเดินจากรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสถานีทิพวัลถนนเทพารักษ์ เข้ามาในหมู่บ้านเพียงแค่ สามร้อย เมตร ตึก สี่ ชั้น สีชมพู อยู่ริมถนนทางด้านขวามือ ใกล้โรงเรียนอัสสัมชัญสมุทรปราการ ใกล้ บี ที เอส สถานีสำโรง สภาพตึก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องรีโนเวทก่อนเข้าอยู่ มีป้ายขายหน้าตึกนะครับ สนใจเข้าดูติดต่อหรือทักได้เลย